สวัสดีครับทุกคน ผมโจ้หนึ่งในไฟนรกจาก Twin Monkey นะครับ คลิปนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น nft game มาก่อน แล้วอยากจะเริ่มเล่น แต่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าถึงวิธีการเตรียมตัว ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกม nft บน Binance Smart Chain นะครับ จากที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่ง Binance metamask คืออะไร จนถึงสามารถเริ่มเล่นเกมต่างๆ ได้นะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะแบ่งหัวข้อในการเตรียมตัวไว้นะครับเพื่อนๆ เป็น สาม อย่างคือ Binance metamask แล้วก็ Pancake Swap นะครับ คนไหนที่พอจะรู้บ้างแล้วก็อาจจะข้ามหัวข้อนั้นๆไปได้ โดยผมเนี่ยจะมี time stamp ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงส่วนคำอธิบาย เพื่อนๆสามารถดูเวลาแล้วก็ข้ามไปหัวข้อที่เพื่อนๆไม่รู้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน ผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่ financial advisor นะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการสอนวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆเท่านั้น ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นเราก็ต้องมี Exchange ก่อนนะครับ Exchange ก็จะใช้แบบส่งเงินของเราเนี่ยไปที่กระเป๋าหรือว่าเอาเงินจากบัญชีธนาคารไทยของเราครับเข้า Binance หรือว่าเอาเงินจาก Binance เนี่ยออกมาบัญชีธนาคารไทย คือการถอนนั่นแหละครับ วิธีสมัครก็ง่ายๆครับ กดลิงก์ด้านล่างครับเพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลเหมือนกับการสมัครเว็บทั่วๆไปเลยครับ ไม่ได้ยากครับ หลังจากนั้นก็มาทำ KYC ตามคลิปที่ผมแปะไว้ให้นะครับ พอทำ KYC เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลารอสักพักหนึ่งนะครับ เราก็เรียนรู้วิธีการใช้งาน Binance เบื้องต้นไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ Binance มาเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็ไปทำการโหลด metamask นะครับ metamask เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกระเป๋าของเราครับ ที่จะไป Connect หรือว่าเชื่อมต่อกับเกมต่างๆ โอนเหรียญของเกมต่างๆเข้าไป หรือว่าเอาเหรียญต่างๆออกมานะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย วิธีการติดตั้ง metamask ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Google ครับ อันนี้ Google แล้วพิมพ์ว่า Google Extension นะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ตรงนี้ครับ Chrome Web Store มันจะมีให้เราดาวน์โหลดครับ พิมพ์ไปเลยครับ metamask เลือกอันแรกครับ เราต้อง make sure นะครับว่ามันเป็นอันที่มีผู้ใช้ สิบ ล้านรายเนี่ยครับ เพราะว่ายิ่งคนใช้เยอะก็ยิ่งน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ กดเพิ่มใน Chrome ได้เลยครับ Add extension รอสักพักหนึ่งอ่ะกด get start ได้เลยครับ เราก็กด create wallet ไปนะครับ กด I agree ครับ ตรงนี้ใส่ password ไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเฉยๆนะ ผมไม่ได้ใช้กระเป๋านี้ ใครอยากจะอะไรก็ตามสบายครับ กด create ครับ กด next ตรงนี้นะครับ recovery phrase อันนี้เราต้องจดไว้นะครับ ที่สำคัญเลย ผมแนะนำอย่าจดแบบดิจิตอลนะครับ ไม่พิมพ์หรือว่าเป็น save เป็นไฟล์ไว้นะครับ ให้จดใส่กระดาษนะครับ พอเราจดเสร็จแล้วกด next ได้เลยครับ แล้วก็ใส่ตัว seed phrase เมื่อกี้แหละครับ ที่เราจดไปเรียงลำดับกันไปนะครับ อย่างของผมเป็น amuse Hill Crazy เสร็จแล้วกด confirm ได้เลยครับ All done เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็จะได้กระเป๋าตัว metamask ไว้แล้วนะครับ มันจะเป็น extension อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ส่วนขยาย เวลาเราเปิดมาแล้วก็มาที่ extension แล้วก็กด metamask มาครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็น address ของเราใช้ในการรับเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการรับเงินจากคนอื่น เราก็ให้ที่อยู่กระเป๋าตรงนี้ไปนะครับ พอเราติดตั้ง metamask เสร็จแล้วเราก็ต้องทำการ add network ของตัว Binance Smart Chain นะครับ เพื่อที่เราจะเล่นเกมในเครือของ บี เอส ซี ได้ครับ ส่วนวิธีการทำผมก็แปะไว้ให้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการ swap นะครับ จริงๆแล้วทุกๆเว็บเนี่ยเขาก็จะทำงานคล้ายๆกันครับ ก็คือเราเข้าไปเชื่อมกระเป๋าตัว metamask ของเรากับเว็บของเขานะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราจะต้องการแลกเปลี่ยนแล้วก็แลกเปลี่ยนแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆลองใช้ดู อ่าโอเค ผมล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Pancake Swap ครับ มันก็จะมีเว็บที่เขา swap เหรียญกัน ก็มี Pancake มี PooCoin ใน MetaMask เองก็ swap ได้ครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูวิธีการ swap ครับง่ายๆ มันก็แค่เชื่อมกระเป๋า อันนี้ผมเชื่อมไปแล้วนะ เดี๋ยวผม disconnect ก่อน เข้ามาถ้าเรายังไม่เคยเชื่อมเรากด connect wallet ครับ เลือก MetaMask มันก็จะ connect ตัว wallet ให้อัตโนมัติครับ มาที่ Trade แล้วก็ Exchange ครับ วิธีการ swap ก็ง่ายๆครับ เราก็เลือกเหรียญที่เราจะต้องการแลกเปลี่ยนไปนั่นแหละ อันนี้ผมมี บี เอ็น บี อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมจะแลกเปลี่ยนเป็นอะไรดี สมมุติว่าเอาเป็น เอานี้แล้วกัน วิธีการเอาตัว address นะครับ เราสามารถเข้ามาในเหรียญของที่เรา add ไว้แล้วนะ และกดจุดสามจุดเนี่ยได้ครับ แล้วกด view asset in Explorer มาเอา contact ตรงนี้ได้ครับ เราก็จะชัวร์ว่ามันเป็นไอตัว contact เดิมที่เราเคย add เหรียญไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่มีตัว add เหรียญไว้นะครับ เพื่อนๆก็เอา address มาเนี่ยครับ ก็ make sure ด้วยนะครับว่าเป็น address จากตัว official หลักของเขาไม่ว่าจะเป็นทาง Telegram Discord หรือว่าตัว official website ของเขานะครับ เพราะว่ามันมีหลอกมี scam เยอะมากนะครับ ให้มั่นใจก่อนว่าไอ้ contact address นั้นอ่ะมันถูกต้องแน่นอนเราค่อยมา swap นะครับ เนี่ยกดใส่เข้าไปแล้วกด import เข้ามาใช่ไหมครับ I understand import แค่นี้ครับ อย่างสมมุติถ้าผมจะ swap ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บี เอ็น บี ผมก็จะได้ประมาณ สิบสอง บาบิลอนครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วกด swap เรียบร้อย ง่ายๆครับ confirm ไม่มีอะไรยาก สำหรับวิธีการเตรียมตัวเล่น nft game สำหรับผมเนี่ย มันก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ สาม อย่างเนี้ย Binance MetaMask แล้วก็ Pancake Swap เนี่ย เพื่อนๆน่าจะเล่นเกมส่วนใหญ่ใน บี เอส ซี Chain ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง อย่าลืมช่วยผมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.